หน่อไม้สวยๆงามๆพี่น้อง หน่อไม้ พุ่นกำลังออก นะ หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ ออกดกขึ้นยังนี่ พุ่น โอ้ย ใหญ่มากทุกคน มีแตะกอใหญ่ๆ ใหญ่คัก ใหญ่คักคักพี่น้องพุ่นน่ะงามๆ หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ ฮะใหญ่จักหน่อยก็ใหญ่พอดีกินตัวนี้ จักหน่อยก็ใหญ่พอดีกิน จักหน่อยก็ใหญ่พอดีกินพอดีแซ่บ ตอนนี้กำลังเป็นนอตะปุตะปิอยู่ หน่อไม้ก่อนนี่ <laughs> หน่อไม้ก่อนนี่มีคนมาหักไปแล้ว เห็นว่าห้อยหัก ห้อยหักใหม่ๆอยู่เห็นดิ ขาวๆ คนหักไปแล้ว อันนี้ก่อของนางจีเด้อพี่น้อง อยู่ข้างห้วย มีคนมาหักไปก่อนละ อยู่ข้างห้วยนี่ แต่ว่าก็บ่ได้ว่าดอกว่าแบ่งกันกินอยู่ ผู้ใดอยากกินก็กินโลด แต่ว่ามีคนมาหักไปก่อนแล้ว เด้ แหนงใหญ่อยู่เด้ล่ะ นี่ เอ้า ข่อยหัก นี่เห็นบ่โอ้ย ก็ได้กินอยู่ได้ล่ะแหนงหนึ่ง ได้แล้ว เออ
โอ้มันก็เอาเสียมไป
ข้างในเห็นบ่ แม่เห็นบ่ข้างในพุ่นพุ่นข้างในพุ่น
อืม
พุ่นพุ่น เออ เออนั่นละ เออนั่นละ เห็นอีกแล้วแม่ นี่ หน้าขาวๆเลยนี่ นี่ หน้าขาวๆเลยแม่นี่ นี่ขาวๆนี่ นี่ มันก็ลอง เห็นไหม ได้แล้ว นี่ ได้ละหนึ่งหน่ออีกแล้ว ท่านผู้ชมคุณโอ้หน่องามเลยคุณอ่ะ ปาด หน่อบักงาม หน่อบักงามหน่อบักใหญ่